พี่ๆเพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ อยากจะซื้อขนมให้น้องหมาทาน แต่ไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง และทานเข้าไปอ่ะน้องจะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทานไปน้องจะอ้วกไหม กลัวจะเป็นอันตรายกับเขาค่ะ งั้นวันนี้เรามาทำไอศครีมโฮมเมดสำหรับน้องหมากันดีไหมคะ สูตรเนี้ยเขาก็กินได้ เราก็กินได้ด้วย อร่อยกันแพ็คคู่กันเลยค่ะ
เราเริ่มจากใส่กล้วยลงในเครื่องปั่น ตามด้วยเนยถั่ว โยเกิร์ต น้ำผึ้ง ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอาไปแช่แข็ง สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เมนูนี้มีประโยชน์มากๆเลย มีกล้วยกับโยเกิร์ตที่ช่วยบำรุงระบบขับถ่ายของทั้งเราแล้วก็น้องหมา แถมมีเนยถั่วที่โปรตีนสูงสูง เป็นไขมันดีที่ร่างกายต้องการอีก เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย แถมอร่อยจนหยุดไม่อยู่ทั้งคนทั้งน้องหมาเลย กลิ่นกล้วยกับเนยถั่วเข้ากันเข้ากัน หอม หวาน มัน เผลอแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าอยากได้เมนูดีต่อใจ แถมรักสุขภาพเมนูไหนน่ะ คอมเมนต์บอกเราสองคนแม่ลูกได้เลยนะคะ เราจัดให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย